ยามเดิกบ่เฮ็ดเรื่องละอายใจ ยามเช้าบ่ย้านคนเคาะยาม ยามเดิกบ่เฮ็ดเรื่องละอายใจ ยามเช้าบ่ย้านคนเคาะยาม
เซา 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 เซาสา เซาสา บ่ต้องซ้อมแล้วละ ขืนซ้อมต่อไปจานในบ้านข่อยแตกเบิดแท้ๆ เลย
แต่ผลลัพธ์มันดีเกินคาดเลยเด้เนี่ย คิดเบิ่ง มือข่อยจับมันได้โดยบ่มีปัญหาแล้ว
โอ้ย ก็ว่าไปเนาะ นั่น
แต่ว่า
เมียด่ากูแท้ๆ โอ้ยเนาะ ข่อยเข้าใจเจตนาของเจ้าแล้วเนาะ ไผบ่อยากเป็นคนเคาะยามแน่ นี่ การเป็นคนเคาะยาม เป็นความใฝ่ฝันของอารองมาตลอดเลย แต่สิเข้าเป็นคนเคาะยามได้ต้องมีคนแนะนำ แล้วก็ต้องได้รับการประเมินเทื่อละขั้น นึกถึงตอนนั้น อาก็เคยลองโดยใช้เงินหลายร้อยตำลึงนำ
ฮะ แล้วเป็นจั่งใด
ถืกมันหลอกฟันเงินไปเบิดแล้วนั่นติล่ะ
เอ้าเนาะ
ข่อยว่าเจ้า